ครับนี่ก็คือ โรงรถทรงโมเดิร์นที่ผมได้ออกแบบไว้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะติดตั้งรัดคอครับ นี่ครับ โดยความเอียง ของ หลังคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 องศาครับผม ครับก็ตอนที่ผมเริ่มติดตั้งรัดคอแล้วก็วางเสาค้ำยันนี่ไฟล์วิดีโอของผมมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับเลยไม่สามารถลงมาให้ท่านได้รับชมได้ ก็สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนมา ทำ หลังคาโรงรถ ด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ คลิปนี้ผมก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เผื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังจะ เริ่มหัดทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง สำหรับโรงรถ ทรงโมเดิร์น แบบซ่อนหลังคานี้ผมก็ ให้ช่างตีราคา คร่าวๆช่างก็ตีราคาประมาณ 38,000 บาทนะครับ ซึ่งผมมองว่ามัน เยอะมากสำหรับผม ผมมีงบแค่ 20,000 นะครับ แล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ลองทำด้วยตัวเองดีกว่า ผมซื้อของทั้งหมดหมดไปประมาณ ไม่เกิน 15,000 บาทครับผม ผมก็ต้องขอบอกเลยว่าช่วงนี้เหล็กขึ้นราคามากครับผม ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ตั้งเสาแผงครับ ของผมจะใช้เสาแผงทั้งหมด 5 ต้นนะครับ โดยเสาแผง 5 ต้นของผม ผมจะใช้เหล็ก 1x3 2 เส้นนะครับ แล้วก็เหล็ก 1x2 3 เส้น ตอนแรกผมก็นึกว่า ถ้าตั้งเสาแผง 5 ต้นนี้ ผมว่ามันน่าจะง่ายครับ แต่พอทำจริงๆแล้วโอ้ ผมบอกไว้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากมาก ก็ต้องขอบอกเลยว่า หลังคาโรงรถนี้เป็นงานแรกครับที่ผม เริ่มทำแบบ จริงๆจังๆในการเชื่อมเหล็ก ผมก็ ไม่ค่อยได้เชื่อม มากนักเท่าไหร่ครับ ก็เคยเชื่อมตอน เรียนปวช.แค่เบื้องต้นนะครับ นี่ครับคือเสาแผง 5 ต้นทั้งหมด นี่ผมก็จะเชื่อม เก็บหัวไว้ก่อน วิธีการตั้งเสาของผม ผมจะใช้ เหล็กแผ่นเพจ 3 แผ่นนะครับ เชื่อมติดต่อกัน ให้เป็นเส้นยาว แล้วก็เจาะรู แล้วก็ใส่พุกยึดกับพุกครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมใช้เป็นวิธีมักง่ายนะครับ วิธีนี้ผมก็ไม่ขอแนะนำครับ เผื่ออนาคตบ้านเราทรุดเนี่ยหลังคาเราอาจจะเสียหายได้ ผมแนะนำให้ขุดหลุมทำตอม่อดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะรับแรงน้ำหนักได้ดีกว่า
Tomorrow.
เมื่อติดตั้งเสาทั้ง 5 ต้นเสร็จแล้ว ผมก็จะใช้เหล็ก 2x4 วางทับเหล็ก 1x3 แบบนี้นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เวลามองจากข้างนอกแล้ว มันจะมองไม่เห็นหลังคาครับผม ความยาวของหลังคาโรงรถของผมจะอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ส่วนความกว้างของผมจะอยู่ที่ 3.8 เมตร สำหรับเหล็ก 2x4 นี้ผมจะเชื่อมแค่แตะๆไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ผมจะไม่เชื่อมลวดเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะทำให้ เหล็กของเราเกิดการแอ่นตัวได้ ที่ผมเชื่อมแตะๆเป็นจุดไว้เพราะว่าเหล็ก 2x4 นี้เขาจะไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ ส่วนที่รับน้ำหนักคือเหล็ก 1x3 มากกว่า ตอนนี้ผมก็ได้เก็บรอยเชื่อมที่หัวเสาให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าฝีมือการเชื่อมของผมห่วยมากครับผม แต่ก็ ทำเองครับใช้เองไม่เป็นไร รับได้ <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็คือการติดตั้งแปนะครับ โดยแปที่ผมใช้คือเหล็ก 1x2 นิ้วครับ นี่ก็จะมีปู่ของแฟนมาช่วยครับ ส่วนมากผมจะทำคนเดียวครับ นอกจาก งานไหนที่ต้องใช้แบบว่ายกเหล็ก ช่วยก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับ ซึ่งผมจะใช้แปทั้งหมด 6 เส้นนะครับ ความห่างของแปก็อยู่ที่ประมาณ 90-95 เซน ส่วนจันทันความห่างของผมก็อยู่ที่ 95 เซนครับ ซึ่งผมได้หารลงตัวแล้วก็อยู่ประมาณนี้ อาจจะไม่ถูกต้องครับ แต่ก็โอเครับได้ ใช้เองไม่เป็นไร
Tomorrow.
ที่ผมใช้เหล็ก2 คูณ 4 นิ้วนี่วางทับข้างบน เพราะว่า เวลามองดูแล้วมันจะได้มีมิติ แล้วก็เกิดความสวยงามด้วยครับ มันจะดูออกสไตล์แบบโมเดิร์นโมเดิร์นออก loft ๆนิดๆ ซึ่งการทำ โรงรถสไตล์นี้ ช่วงนี้ก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับ ผมก็เลย ลองทำตามดูดีกว่า เพราะว่าบ้านผมก็ ทรงโมเดิร์นอยู่แล้ว การทำหลังคาโรงรถแบบนี้มันก็น่าจะ match กับตัวบ้านของผมได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็เกิดเป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหลังคาโรงรถของผมมันไม่ได้ฉาก เพราะฉะนั้นแปแต่ละเส้น ผมก็ต้องวัดทีละเส้นทีละเส้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ฉาก แล้วก็การวัด ของผม ผมจะใช้วิธีการวัดคนเดียวโดยการใช้แม่เหล็ก ดูดที่หัวตลับเมตร แล้วก็ค่อยดึงลากยาวมา แล้วก็ค่อยตัดเหล็ก แป ตามขนาดที่เรา วัดได้เลยครับ ก็ขอบอกว่าผมไม่ใช่มืออาชีพครับ ผมแค่มือสมัครเล่น ผมจะใช้ช่วงเวลาหลังจากเลิกงานครับ มาทำโรงรถ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครับ ผมก็จะทำเวลานี้ตลอด ซึ่งอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ทำเองใช้เองครับ ไม่เป็นไร ผมโอเคอยู่
2,000 years later.
ส่วนด้านหน้าผมก็จะใช้เหล็กหน้า4เหมือนเดิมครับ ซึ่งผมจะวัดแล้วก็ทำการตัด แล้วก็นำมา วางทับ บนเหล็กหน้า3ซึ่งวันนี้ผมก็มีผู้ช่วย มาช่วยยกเหล็กด้วยนะครับ ถ้าทำคนเดียวนี้รับรอง ทำได้ยากแน่นอน หลังจากนั้นผมก็จะใช้ซิลิโคน ยิงบริเวณ รอยเชื่อมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณ รอย ประกบกันของแผ่นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อ กันไม่ให้น้ำเข้า ต่อไปก็จะเป็นการทาสีนะครับ โดยสีที่ผมใช้จะเป็นสีดำด้านนะครับ เพราะว่า มันแห้งง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สะดวกทาได้เลยครับ ก็ขอบอกไว้เลยว่า การทาสีของผมมันเป็นอะไรที่มีอุปสรรคเยอะมากครับ เพราะว่าช่วงก่อนที่ผมทำนี้เป็นช่วงประมาณปลายเดือนธันวาคม ซึ่งบ้านผมช่วงนี้มันฝนจะตกทุกวันเลยครับ ซึ่งเวลาในการทาสีของผมแทบจะไม่มีเลย ผมจะอาศัยช่วงเวลาที่ฝนหยุดแล้วก็ค่อยมาเก็บทีละนิดทีละนิด จนเสร็จนะครับ จากนั้นผมก็จะ เทปูนบริเวณโคนเสาครับ เพื่อ ความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันไม่ให้เหล็กเรา ขยับเขยื้อนได้ครับ อีกอย่างนึงก็เพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยครับผม นะครับ โดยปูนที่ผมใช้ก็ เป็น ปูนคอนกรีตธรรมดานะครับ ทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็เทปูน ลงไปในบล็อก แล้วก็ หาอะไร แย่ๆหน่อยให้เพื่อให้น้ำปูนมัน ลงไปประสานกันให้หมด
2,000 years later.
ก็เมื่อปูนแห้งดีแล้วก็ผ่านไป1วันผมก็จะทำการแกะบล็อกออกนะครับ เนี่ยก็ ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็โอเค พอรับได้อยู่
A few moments later.
ก็สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งหลังคานะครับผม โดยก่อนที่จะติดตั้งนี่ผมก็ต้องสั่งหลังคาจากร้านนะครับ โดยหลังคาที่ผมใช้จะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ เราก็จะสั่งแผ่นยาวทีเดียวได้ โดยวิธีการคำนวณของผม ผมก็จะ มีวิธีการคำนวณแบบนี้นะครับ นี่คือหลังคาของผมสมมติ หลังคาของผมก็จะ ความกว้างก็อยู่ที่ 3.8 เมตรนะครับ ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ 5 เมตร โดยวิธีการคำนวณของผมก็คือจะเอาความกว้างของหลังคาหารด้วยความกว้างของเมทัลชีท หารด้วยความกว้างของเมทัลชีท ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ ก็จะเท่ากับ จำนวนแผ่น ความกว้างของเมทัลชีทของผมก็ความกว้างของหลังคาของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.8 ครับ ก็เอา 3.8 หารด้วย ความกว้างของเมทัลชีท ตามหลักแล้วก็จะอยู่ที่ 0.76 นะครับ 0.76 เราก็จะได้จำนวนแผ่น ผมลองกดเครื่องคิดเลขดูแล้วก็จะได้อยู่ที่ทั้งหมด 5 แผ่นครับผม นี่ผมก็จะ คำนวณแบบพอดีเป๊ะเลย ผมก็จะสั่งมาทั้งหมด 5 แผ่น ส่วนเมทัลชีทที่ร้านเขาจะขายเป็นเมตรนะครับ เมทัลชีทที่ร้านเขาจะขายเป็นเมตร โดยเราจะคำนวณหาเมตร ก็คือ เราจะ สั่งแผ่นละ 5 เมตรนะครับ ทั้งหมด 5 แผ่น เราอยากทราบว่า หลังคาของเรากี่เมตร ก็เอา ความยาวของหลังคา 5 เมตร คูณกับจำนวนแผ่นก็คือ 5 แผ่น ก็จะได้ทั้งหมด 25 เมตร เราก็จะได้ 25 เมตร จากนั้นเราจะ คำนวณดูราคาว่าเราจะใช้เงินทั้งหมดกี่บาท สมมติผมก็จะ สมมตินะครับ สมมติ เมตรละ สมมติเมตรละ 180 สมมตินะครับ หลังคาเมทัลชีทเมตรละ 180 บาท ก็เอา 180 คูณ 25 เมตร ก็จะได้เท่ากับ จำนวนราคาที่เรา ต้องการซื้อหลังคาครับผม ก็จะได้ทั้งหมด 4,500 บาท นะครับ ผมก็จะไปสั่งร้าน ทั้งหมด 5 แผ่นครับ ให้เขาตัดแผ่นละ 5 เมตร จำนวน 5 แผ่น มันก็จะพอดีเป๊ะตามที่ผมได้คำนวณไว้ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม วิธีการคำนวณหลังคาของผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งหลังคาเลยครับผม ก็สำหรับบล็อกที่ผมใช้จะเป็นบล็อกเบอร์ 8 นะครับ โดยผมจะยิงลอนเว้นลอน สกรูที่ผมใช้จะเป็นสกรูปลายสว่านนะครับ จะสามารถ ยิงทะลุเหล็กได้เลยครับผม โดยแผ่นเมทัลชีทผมจะสั่งมาทั้งหมด 5 แผ่นนะครับ ซึ่งผมจะคำนวณมาพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ไปสั่งที่ร้าน วัดความยาวไป แล้วก็ ความกว้างไป มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 5 แผ่น ความกว้างของผมก็จะประมาณ 3 เมตร 80 ครับ คำนวณแล้วมันจะตกอยู่ที่ 5 แผ่นพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ
Later.
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการยิง หลังคาด้วยสกรูปลายสว่าน หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม โดยขอบของแผ่นหลังคาทั้งหมดผมจะใช้ซิลิโคน ยิงให้ทั่วบริเวณเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึม ลงไปได้นะครับผม หรือถ้าจะให้สวยและถูกต้องตามหลักผมแนะนำให้ติดตั้งครอบชนผนังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะป้องกันน้ำรั่วซึม ได้อีกหนึ่งชั้น แต่ของผมสั่งมาแล้วผมยังไม่ได้ติดนะครับ ในอนาคตบริเวณนี้ผมจะทำการติดตั้งรางน้ำด้วยนะครับ แล้วก็จะให้น้ำมันไหลไป ทางนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมัน กระเด็นลงพื้น บริเวณหัวน็อตผมจะใช้ซิลิโคนทา เพื่อป้องกันน้ำรั่วอีกหนึ่งชั้นนะครับ ประมาณนี้ จะสังเกตได้ว่า ลอนสุดท้าย หรือว่าแถวสุดท้ายผมจะยิงน็อตทุกตัวเลยครับ เพราะว่าผมยิงตัวเว้นตัวแล้วมัน เวลาลมพัดมามันมีเสียงดังผมก็เลยทำการ ยิง ทุกลอนเลยครับ เพื่อไม่ให้เวลาลมพัดแล้วมันกระดก ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ใช้น้ำฉีดล้างหลังคา ไว้แล้วนะครับเพราะว่า เวลาตอนที่เรา ยิงสกรูหลังคาเนี่ยมันจะมีพวกเศษ เหล็กเล็กๆหลุดออกมา ซึ่งมันจะทำให้เกิดสนิมได้ในอนาคต ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดระบบไฟนะครับผมใช้แบบไฟแบบเสียบปลั๊กก่อน ว่าต้อง ช่วงนี้ต้องรองบก่อนยังไม่มีงบผมก็จะใช้ปลั๊กหลอดไฟแบบเสียบปลั๊กไปก่อนนะครับ แก้ขัดชั่วคราว
A few moments later.
ผมจะมีสีส้มที่เหลือจากการ สร้างบ้านรอบที่แล้วนะครับ ผมจะนำมาทา เหล็กเสา3เส้น เพื่อให้มันตัดกัน แล้วก็เวลามองมันจะได้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อเรา มองไกลๆ เสาหลังคาโรงรถของเรา มันก็จะเด่นชัดมากขึ้น ทำให้มันดู มีมิติแล้วก็ โมเดิร์นมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หลังคาโรงรถทรงโมเดิร์นที่ผมได้ ทำขึ้นมาด้วยตัวเอง ก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อ ใช้เหล็ก 2x4 นิ้ววาง ทับเหล็ก 1x3 มันก็จะดูแบบมีมิติขึ้นนะ แล้วก็ดูแบบสวยงามขึ้น แบบสไตล์โมเดิร์น ซึ่งจะสังเกตได้ว่าพอเรามองจาก ข้างนอกนี้นะครับ เราจะมองไม่เห็นปลายแผ่นของหลังคานะครับ เพราะว่าผมได้ใช้ เหล็กหน้า4นี้ วางทับเหล็กหน้า3อีกชั้นหนึ่ง มันก็จะมองไม่เห็นปลายแผ่นของหลังคานะครับ มันจะช่วยให้เวลาดูแล้วมัน smooth แล้วก็สบายตามากยิ่งขึ้นครับ พอมองจากด้านหน้าแทบจะไม่เห็นแผ่นหลังคาเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผม ได้จัดซื้อวัสดุไปนะครับ มันก็จะมีเมทัลชีทเมตรละ 165 บาท ทั้งหมด 25 เมตร เป็นเงิน 4,125 บาท แผ่นเพจ 4x4 นิ้ว แผ่นละ 18 บาท ใช้ 3 แผ่นนะครับ เท่ากับ 54 บาท แผ่นนี้ผมจะใช้เป็น ทำตีนเสานะครับ จะมีเหล็กกล่อง 4x2 นิ้ว เส้นละ 765 บาท 2 เส้น ผมใช้ 1,530 บาท เหล็กกล่อง3คูณ1นิ้วครึ่ง เส้นละ600ผมใช้9เส้นนะครับ รวมเป็นเงิน 5,400 บาท เหล็กกล่อง2คูณ1นิ้ว เส้นละ377บาท ผมใช้6เส้นครับ เป็นเงิน 2,262 บาท เหล็กกล่องทั้ง3ขนาดนี้ความหนาผมจะใช้อยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ทั้ง3ขนาดเลย ส่วนมันจะมีพวกตะกั่วสีน้ำมันพวกสกรูพวกกาวซิลิโคนอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งอีก200 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 14,571 บาทครับผม นี่ก็สำหรับค่าใช้จ่ายที่ผมได้ทำการสั่งซื้อวัสดุมาทำเองนะครับผมก็ประมาณนี้ 14,571 บาท ทั้งนี้ราคาเหล็กก็จะขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่นะครับ ส่วนแถวบ้านผมราคาก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ละพื้นที่ราคาเหล็กมันก็อาจจะไม่เท่ากันครับ บางคนอาจจะซื้อได้แพง บางคนอาจจะซื้อได้ถูก อันนี้ก็แล้วแต่ละพื้นที่ครับผม ช่วงนี้ก็ยอมรับว่าราคาเหล็กขึ้นมากครับผมก็หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่หัดเชื่อมเหมือนกันครับผม อาจจะฝีมืออาจจะไม่ดีมากนัก แต่ก็ดีใจครับที่ได้ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง มันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับผม การที่เราทำอะไรด้วยตัวเองแบบนี้หากท่านใดชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สุดท้ายแล้วผมหวังว่าคลิปนี้คงสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับใครหลายๆท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ